สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนบ่กะสาวนาแกชิดบ้านๆคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งธรรมชาติในทุ่งนาเนาะค่ะ เบิ่งเด้อค่ะนี่ ปีนี้บ่มีคนเฮ็ดนาพี่น้อง ถิ่มไว้เสียดายเนาะ ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะค่ะนี่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสิพามาเบิ่ง เบิ่งเด้อนี่หอยกระโตบักใหญ่มันหลายจนกินบ่หมดเนาะค่ะนี่ นี่หอย หอยหยังฮึหอยอัน หอยเชอรี่บ่ฮึหรือหอยปังฮึนี่ หลายหลาย ผักแว่นกำลังออกเด้อค่ะนี่ยอดงามงามสิพามาเบิ่งเดี๋ยวสะดอยก็สิมาเก็บให้เพิ่นแตกยอดก่อนเด้อค่ะนี่ นี่เด้อค่ะนี่ ผักแว่นเนาะค่ะ ให้เพิ่นแตกยอดงามๆก่อนค่ะ พี่น้อง ผักแว่นหลายหลายพี่น้องกับผักขะแยงนาค่ะเป็นทุ่งผักขะแยงนา เนาะค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งเนาะ บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็งัวควายนี่แหละค่ะเฮามาปล่อย งัวปล่อยควายเลี้ยงเนาะค่ะ โอ้อยากมีแฮงเด้พี่น้อง อยากมีพลังเยอะๆเนาะค่ะ อยากเฮ็ดได้อยากซื้องัวซื้อควายมาเลี้ยงหลายๆปล่อยเลยนี่ในทุ่งกว้างๆแบบ ปล่อยเลี้ยงเลย เฮ็ดจั่งใด บ่มีแฮง เบิ่งเด้อค่ะผักขะแยงนางามงาม ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาไปกินเด้อค่ะ เก็บไปขายก็ได้นี่ หอยก็คือกันเด้อค่ะนี่บ่หวงค่ะให้ฟรีๆเด้อค่ะนี่ โตบักใหญ่บักใหญ่ เฮ้ยคนสมัยนี้เพิ่นบ่เลี้ยงเพิ่นบ่เฮ็ดนากันเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดสวนยาง ปลูกทุเรียน แต่มันบ่มีคนในเฮือนนะพ่อกับแม่ก็เฒ่าแล้วแต่ก่อนก็มีแต่พ่อกับแม่เฮาเลยเนาะเพิ่นพากันเฮ็ดเนาะค่ะ แต่ทีนี้เพิ่นเฒ่าแล้ว บ่ไหวแล้วเนาะค่ะ บ่มีคนเฮ็ดเสียดายเด้ มาเด้อค่ะใครยังมาเฮ็ดมาเช่าก็ได้เด้อค่ะ บ่แพงนะคะหรือแบ่งข้าวกันก็ได้เนาะค่ะ3ส่วนกับส่วนหนึ่งเนาะค่ะ มาแล้วมาแล้วหวัดดีลูกหวัดดี หวัดดี ชานมชานมหวัดดี FC สิลูก ชานม หวัดดีชานม นี่แหละค่ะคุณ เป็นจั่งใดเนาะค่ะ ฝนตกบ่เนาะทางพุ้น หยุดหรือยังเนาะ ฝนก็เริ่มจะหยุดแล้ว ไม่รู้จะตกมาอีกหรือเปล่า แล้วค่ะ เอาธรรมชาติมาฝากนะคะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้สาวนาแกชีวิตบ้านๆ นำแน่เด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ บ้านพี่เมืองน้องของเฮานะคะ ฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำนะคะ ให้การติดตามสนับสนุนสาวนาแกชีวิตบ้านๆ มาโดยตลอดเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ พอแค่นี้แล้วเนาะค่ะ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆ เรื่องด้วยค่ะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนเลย ค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะ เอาธรรมชาติมาฝาก สวัสดีค่ะ ชานม ชานม กินหญ้าแม่ ชานมกินหญ้าแม่ <laughs> กินหญ้า กินหญ้า ชานม หอยปังก็หน่วยบักใหญ่บักใหญ่นะ ผักขะแยงนากะเต็มแบบนี้แหละค่ะ ธรรมชาติเนาะ อุดมสมบูรณ์เนาะค่ะ บ้านเฮาเป็นจั่งซี้ล่ะ ผักแว่นก็หลายหลาย มะขาม ปลูกต้นมะขามอ่อนกำลังดี ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ